นี้วันที่นัดมาผ่าตัดนะคะ
อืม
คนไข้ก็ต้องนอนให้หลับนอนให้อิ่มนะคะทำใจให้สบายเลยนะคะ การที่เรานอนดึก นอนน้อย อันนี้มีผลต่อพวกความดันโลหิตได้ ถ้าความ
อืม ค่ะ
ดันโลหิตสูงมากเกินไป คุณหมอบางคนก็อาจจะไม่ผ่าได้นะคะคนไข้ก็อาจจะโดนเลื่อนการผ่าตัดได้
ไม่ อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
นอนนอนนอนให้สบายไปเลยนะคะ ก็
อืม
เตรียมพร้อม ในการที่จะการมองเห็นในวันใหม่นะคะ แล้วก็ ควรที่จะ ก่อนก่อนที่เราจะกลับเนี่ยนะคะอ๋อลืมพูดอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือโรคโรคประจำตัว คนไข้เนี่ยจะต้องบอกโรคประจำตัวคุณหมอด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่าทานยาอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าคุณหมอบางคนเนี่ยเขาก็จะมีการให้หยุดยาละลายลิ่มเลือดบางตัวนะคะ อันนี้คืออยู่ในดุลพิจารณาญาณของคุณหมอแต่ละคนเลย บางคนก็ไม่ให้หยุด บางคนก็หยุดนะคะ ก็ควรจะปรึกษาคุณหมอเรื่องยาโรคประจำตัวที่กินด้วยนะคะอ่าวันที่มาผ่าตัดก็ไม่มีอะไรค่ะ
อืมค่ะ
ก็ทำใจให้สบายก็มามาผ่าตัดนะคะ ค่ะ
อืม ค่ะ
สำหรับการผ่าตัดเนี่ยก็จริงๆแล้วมันจะใช้เวลาประมาณสามสิบถึง
โอเค
ถึงประมาณสี่สิบห้านาทีนะคะ ก็ส่วนมากเนี่ยเขาจะทำการผ่าตัดแบบที่ไม่ได้ดมยาสลบอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คือจะฉีดยาบางคนก็คือฉีดยาชา บางคนก็คือหยอดยาชาค่ะ ตรงนี้นะคะ
อืมค่ะ
ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณหมอตาแต่ละคนขึ้นอยู่กับความถนัดของคุณหมอตาแต่ละคนเลยนะคะอ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ
อืม
ที่คุณหมอจะให้คนไข้เนี่ยกลับไปฝึก ก็คือการฝึกคลุมผ้าคลุมผ้านะคะ เพราะว่าตอนที่เราผ่าตัดนะคะ เราจะคลุมผ้าหมดเลยทั้งหน้า แล้วก็ให้เหลือแค่ลูกตา แล้วก็เป็นผ้าปลอดปลอดเชื้อโรคอะค่ะ
อืม
ให้เหลือแค่ลูกตา
ค่ะ
อันเนี้ยคนไข้ก็ต้องกลับไปฝึกนะคะ เอาผ้าขนหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คลุมผ้าผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
อืม
อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณคนไข้เนี่ยคุมไม่ได้ อันเนี้ยก็แจ้งคุณหมอได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่โหดร้ายค่ะ ถ้าคนไข้คนไหนคุมไม่ได้เราก็มีการดมยาสลบให้เหมือนกันนะคะก็ไม่ต้อง
อืมค่ะ
ไม่ต้องกังวลนะคะ บอกคุณหมอได้ ค่ะ นี่ก็นี่ก็เป็นขั้นตอนการผ่าตัดก็เป็นขั้นตอนของคุณหมอไปค่ะ
อืม ค่ะ อืม โอเค อันนี้เราเตรียมตัวแล้วนะคะเตรียมตัวก่อนที่จะมาผ่าตัดนะคะ
ใช่
ก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็มีการเจาะเลือด เจาะแล็บนะคะ ตามที่ อ่า วินิจฉัยของคุณหมอนะคะ แล้วก็หลังจากที่เรามานะคะ มาพบแพทย์นะคะ ส่วนของอาการที่ ที่ ที่จะ มานี่คือเป็นต้อกระจก แล้วก็คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นต้อกระจกแล้ว สมควรที่จะมาพบแพทย์นะคะ
อืม
เพื่อที่จะทำการผ่าตัด อันนี้ก็คือ อ่า
อืม
เราที่เป็นคนไข้ที่หมอวินิจฉัยแบบนี้ ก็คือเราต้อง อ่า รีบมานะคะ เพื่อที่จะ
อืม
มาได้รับการรักษานะคะ